ทรงผมเกล้าไปงานสำหรับคนผมบางผมน้อยครูรวมมาให้2ทรงนี้เลยค่ะ
ยากๆเราไม่ทำเพราะว่าเราทำไม่ได้นะคะครูโดนถามทุกวันเลยอะผมฉันน้อยผมฉันบางทำยังไง
จริงๆแล้วอะผมบางผมน้อยจะให้แบบมานั่งยีด้วยตัวเองแล้วเกล้ามันค่อนข้างยากนะคะให้เราไปซื้อแบบนี้เลยค่ะโดนัทจะเกล้าแบบเตี้ยหรือจะเกล้าแบบสูงได้หมดนะคะอันนี้คือเกล้าแบบสูงนะแต่ถ้าใครไม่ชอบแบบเกล้าสูงแบบนี้ก็ให้เราอะจับลงมาต่ำหน่อยให้มันเป็นมวยต่ำนะคะก็สามารถทำได้เห็นไหมมันก็ทำให้ผมของเราดูเยอะมากๆพองแบบนี้เลยนะคะบางทีเราใส่ผ้าไทยอะไรไปเงี้ยไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อนหรือบวชลูกบวชหลานทรงนี้ก็คือได้เลยต่อมาทรงนี้ค่ะทรงนี้ครูลงไปให้3ครั้งแล้วนะคะเพราะว่า คนที่ผมบางบางคนก็ยังไม่ได้เห็นคลิปแล้วแบบครูฉันผมบางอยากเกล้าผมมากเลยเราไปซื้อแบบเนี้ยโบสีดำเห็นไหมโบริบบิ้นสีดำจะเป็นกำมะหยี่หรือจะเป็นผ้าก็ได้นะคะให้เรามัดแบบนี้ปึ๊บปั๊บปุ๊บเห็นไหมมันจะเสริมให้ผมดูเยอะหลายคนว่าครูผมเยอะอยู่แล้วหรือเปล่าตอนนี้ครูผมบางเหมือนกันแต่ว่าผมครูอะฟูตอนแรกก็เป็นคนผมหนาแล้วพออายุเยอะผมมันเริ่มบางนะคะแล้วเราก็ยัดเข้าไปแบบนี้เลยสองทรงผมเนี้ยครูรู้สึกว่ามันทำง่ายนะคะอสมที่ต้องออกงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างช่างอะไรเอ่ยอะไรจ้าแต่ถ้าใครรู้สึกว่าผมตัวเองเป็นคนผมลื่นอย่างเงี้ยก็ให้ฉีดสเปรย์หรือว่าใส่แว็กนะคะเพื่อให้ผมมันอยู่ทรงนะคะใครชอบทรงที่1หรือทรงที่2คะโหวตกันมาได้เลยจ้า